สวัสดีครับ พวกเรานักเรียนกลุ่มรักไทยพวน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านดงกระทงยาม
วันนี้ขอเสนอโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เรื่องเยาวชนจิตอาสา อนุรักษ์ภูมิปัญญา สานคุณค่าวัฒนธรรมไทยพวน
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับชมไปกับพวกเรานะครับ ไปกันเลย
โรงเรียนบ้านดงกระทงยาม ตั้งอยู่ในชุมชนที่มีวัฒนธรรมไทยพวน ซึ่งเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นอันทรงคุณค่า และได้กำหนดเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ รักไทยพวน เพื่อให้นักเรียนได้เห็นถึงคุณค่า เห็นความสำคัญ อนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นของตน ให้คงอยู่สืบไป ผู้จัดทำจึงคิดหาวิธีแก้ปัญหาด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันเป็นต้นกำเนิดของชุมชน โดยการตั้งกลุ่มแกนนำจิตอาสาส่งเสริมวัฒนธรรมไทยพวน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเข้าใจมองเห็นความสามารถของตน กล้าแสดงออกอย่างอิสระในทางที่ถูกต้องอย่างสร้างสรรค์
พวกเราได้คัดเลือกนักเรียนและจัดตั้งกลุ่มผู้รับผิดชอบโครงงานคุณธรรม จำนวน 10 คน และประชุมเพื่อช่วยกันมองปัญหาหรือสิ่งที่ควรได้รับการปรับปรุงแก้ไขภายในโรงเรียน โดยพบว่า ปัญหาที่พบได้แก่ เด็กรุ่นใหม่มีความสนใจวัฒนธรรมไทยพวนน้อยลง จึงตั้งชื่อโครงงานคุณธรรมและชื่อกลุ่มว่า รักไทยพวน โดยมีครูที่ปรึกษา ผู้บริหาร และพระสงฆ์คอยให้คำแนะนำ
กิจกรรมของเรามีทั้งสิ้น 4 กิจกรรมดังนี้ค่ะ 1. ห้องไทยพวนออนไลน์
สร้างห้องวัฒนธรรมไทยพวนออนไลน์ โดยใช้เว็บไซต์เมตาเวิร์สเพื่อสร้างโลกเสมือนจริง ภายในประกอบด้วยความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยพวน เช่น ภาษา อาหาร การแต่งกาย และประเพณี
กิจกรรมเสียงตามสายเล่าขานตำนานพวน
จัดรายการเล่าขานตำนานพวน ทางเสียงตามสายของโรงเรียน เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยพวน เช่น ภาษา อาหาร การแต่งกาย และประเพณีของชาวไทยพวน
กรรมจิตอาสาส่งเสริมวัฒนธรรมไทยพวน
นักเรียนแกนนำจิตอาสาร่วมกิจกรรมประเพณีของชุมชนต่างๆ เช่น กิจกรรมมัคคุเทศก์น้อยอาสา กิจกรรมฟ้อนรำไทยพวนอาสา กิจกรรมประเพณีประจำปี บุญข้าวหลาม บุญสารทพวน บุญผะเหวด บุญตักบาตรเทโว และอื่นๆ กิจกรรมจิตอาสาช่วยงานโฮมสเตย์
และกิจกรรมสุดท้าย กิจกรรมปากพวนม่วนเจอ หรือภาษาพวน วันละคำค่ะ
นักเรียนแกนนำนำเสนอภาษาพวนวันละคำหน้าเสาธงทุกวัน เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนบ้านดงกระทงยามได้รู้จักและฝึกฝนภาษาพวนเพิ่มมากขึ้น
หลักธรรมทางศาสนาที่ใช้ในโครงงาน คือ อิทธิบาทสี่ 1. ฉันทะ ความพอใจ พวกเรามีความพึงพอใจรักในวัฒนธรรมไทยพวนอันเป็นรากเหง้าของคนในชุมชน 2. วิริยะ ความเพียร พวกเราหมั่นฝึกฝนเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยพวนเพื่อสืบสาน 3. จิตตะ ความคิด พวกเราตั้งจิตรับรู้ในสิ่งที่ทำ และทำสิ่งนั้นด้วยความคิดของตนเอง 4. วิมังสา ความไตร่ตรอง พวกเราคิด วางแผน จัดกิจกรรมเผยแพร่วัฒนธรรมไทยพวนโดยความรอบคอบ และปรับปรุงการทำงานอย่างมีสติ
พระราชดำริและพระบรมราโชวาท
ผลที่เกิดขึ้นจากการทำโครงงานคือ
1. นักเรียนแกนนำปฏิบัติและเผยแพร่กิจกรรมจิตอาสาส่งเสริมวัฒนธรรมไทยพวน มีการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 2. นักเรียนโรงเรียนบ้านดงกระทงยาม มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม และมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด 3. นักเรียนโรงเรียนบ้านดงกระทงยาม เห็นความสำคัญในการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นของตน และให้ความสนใจในการเข้าร่วมกิจกรรมกับกลุ่มแกนนำจิตอาสามากขึ้น